ครับสวัสดีครับมาพบกับพี่โกท่อตันคนเดิมครับชี้เป้าฟุตบอลครับวันนี้วันที่ 29 นะครับ วันนี้บอลเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูของเมื่อวานก่อนนะครับวันที่ 28 คู่ที่ 1 ครับมายอร์ก้าพบเอสปันยอลที่พี่โกให้ไปคือเอสปันยอลเสมอครับ คู่นี้เสมอไปครับ คู่ที่ 2 ครับแวร์เดอร์เบอร์เมนกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินพี่โกให้แฮร์ธ่าเบอร์ลิน คู่นี้ แพ้ไปครับ 1-0 นะครับ โดนเฉือนชนะไปครับคู่ที่ 3 ครับสลิโก้โรเวอร์พบกับเซนต์แพทริกพี่โกให้สลิโก้ไปชนะไปครับ 1-0 ครับคู่นี้ สำหรับคู่ VIP ของเรานะครับที่พี่โกให้ไว้ในกลุ่มคือโปกอนนะครับโปกอน นี่ โปกอนชนะไปครับ 4-0 เอ้ย 4-2 นะครับ ยิงกันเยอะมากเลยครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันนะครับวันที่ 29 คู่ที่ 1 ครับแต่เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับฟูแล่มพบเอเวอร์ตัน คู่นี้ที่ พี่โกดูแนวทาง แล้ววิเคราะห์มาแล้วครับนี่ชี้เป้าไปเลยครับนี่ฟูแล่มครับ คู่ที่ 2 ครับแต่เวลา 4 ทุ่ม 59 นะครับเลเซ่พบยูเวนตุส คู่นี้ชี้เป้าไปครับนี่ยูเวนตุส คู่ที่ 3 ครับเตะเวลา 1:30 นะครับซังพาวลีพบดามสตัด คู่นี้ชี้ไปเลยครับเป็นทีมเยือนครับดามสตัด คู่ VIP ครับเตะเวลา 2:00 นะครับสตาร์บุกพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์ เช่นเคยครับพี่โกให้ไว้ในกลุ่มครับกลุ่มทีเด็ด VIP พี่โกท่อตันนะครับ เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยครับเป็น ID Line มีแอดนำหน้านะครับ KOA 777 นะครับ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ KOA 777 ทักเข้ามาหาพี่โกได้เลยครับ24 ชั่วโมง โอเคครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โกมาสรุปให้ฟังเช่นเคยครับครับสวัสดีครับ